สวัสดีครับ ผมอาจารย์เจ ชญาน์ดนย์ คุปตะวินทุ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ Effective Coordination นะครับทำไมคุณถึงต้องมาเรียนรู้หลักสูตรนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าในทุกวันนี้ การที่จะทำให้องค์กรไปสู่เป้าหมายได้นั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการประสานงานที่ดีในองค์กรนั่นเอง แต่ว่าการประสานงานที่ดีนั้นมันมีหลายองค์ประกอบประกอบกัน อย่างเช่น สีหน้าท่าทาง เนื้อหาข้อมูลต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้การประสานงานนั้นมีประสิทธิภาพที่สุด เราจะมาพูดคุยกันในหลักสูตรนี้แหละครับผม และจากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นเป็นภาพเดียวกัน เข้าใจตรงกัน รวมถึงนำไปใช้งานปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอีกด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วตามไปพบกับผมที่บทที่ 1 ได้เลยครับ